สวัสดีครับรีวิวถนนอีกแล้วครับอยู่ถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหมายเลขฮะหมายเลขถนน ถนนสี่เลนนะครับขาล่องมาจากภาคเหนือครับช่วงนี้อยู่ช่วงที่ อ่าอีกสิบสี่กิโลครับถึงอำเภอบึงรางน้ำครับขอโทษที บึงนารางครับจะออกรางน้ำอีกแล้ว อีกสิบสี่กิโลครับ รีวิวไปทางอำเภอบึงนารางครับ อำเภอบึงนารางน่ะด้านขวามือนะเดี๋ยวก็จะมีสถานีตำรวจแล้วก็อำเภอด้วยครับ อยู่ติดถนนใหญ่เนี่ยสี่เลน จะมีตลาดอยู่ด้วยครับฝั่งเยื้องๆอ่ะฝั่งตรงข้ามจะมีตลาดนะ ก็จะมีแยกหน้าฮะแยกหน้าก็มีแยกไปทางอำเภอโพ โพนทะเลครับ สิบสองทะเลอัพ สิบสองทะเลได้ไงสิบสองทะโลสิบสองกิโลครับ <laughs> เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ สิบสองทะเล
อะไรสิบสองเลย
สิบสองกิโลครับ พงไปโรดไร้ วัสดุก่อสร้างนี่ปลาใหญ่เลี้ยวขวาอำเภอเก้าเลี้ยวตรงไปครับนี่แยกนี้นะฮะ แยกนี้ก็คือชื่อว่า ทุ่งใหญ่แยกทุ่งใหญ่เลี้ยวซ้ายไป เข้าตัวเมืองพิจิตรได้ครับ อำเภอเก้าเลี้ยวเนี่ยถ้าตรงไปก็เลี้ยวขวานี่ก็สี่สิบสี่กิโลครับ นครสวรรค์นี่เหลือหกสิบสามนะครับ นี่ป้ายบอกครับป้ายบอก ป้ายบอกว่าอะไรครับบอกว่าอำเภอบึงนารางสิบสองกิโล ให้ดูสภาพถนนนะครับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด มาจากจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็เลยอำเภอวชิระบารมีมาแล้วครับ ตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่ากิโลครับ ถึงอำเภอบึงนารางครับ ตรงนี้มีตลาดด้วยเนาะ ตลาดน้องตลาด นี่ เนี่ยคลองครับ คลองหนองขานางครับ <laughs> อีกแปดกิโลครับ สภ.บึงนารางครับ บ้านแหลมรังเลี้ยวขวาครับ อ่ะรายงานอีกทีครับ จากตรงนี้ไปก็สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลครับ จากอำเภอบึงนารางไปนะครับ ถึงกรุงเทพนะครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโล